สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้จะพามาชม PCX สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่งสวยนะครับ มาชมกันเลย
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมารีวิวให้ดูกันครับ PCX สองพันยี่สิบสอง แต่งสวย อันนี้คือท่อที่เปลี่ยนมานะครับ เป็นท่อแต่งครับ แดงๆนี่ไม่ใช่ทองไม่ใช่อะไรครับ เป็นสนิมนะครับ แล้วก็น็อตทองครับ ไม่ใช่ทองคำแท้นะครับ เป็นน็อตทองเฉยๆนะครับ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับผม มีน็อตทอง เกือบทั้งคันแล้วก็โช้ค วาย เอส เอส ครับ น็อตทองปลอกแฮนด์ แฮนด์นี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ แฮนด์เปลี่ยนใหม่ครับ แฮนด์เปลี่ยนใหม่น็อตทอง ก็ยังไม่แต่งอะไรมากครับ ก็นิดๆหน่อยๆครับ ไปเรื่อยครับ ดูจากด้านหลังครับ ดูจากด้านหลัง ดุมก็เป็นดุมสีปกติทั่วไปครับ สีบอลนะก็ล้อยางสองสองสองห้า ล้อสีดำ โยโกแท้นะครับ ก็น็อตทองโช้ค วาย เอส เอส สีดำ ที่ว่าเน้นดุ ดุดัน น็อตทอง เติมเต็มด้วยน็อตทองครับ ดูด้านหน้าครับ แอบเมียซิ่ง นี่แอบเมียซิ่ง เป็นชื่อกลุ่มนะครับผม เอาจานดิสหน้า จานดิสหน้าแต่งนะครับ สวยๆครับ แล้วก็น็อตทอง ปั๊มยังเป็นปั๊มเดิมอยู่ กระบอกโช้คก็เดิมครับ เพิ่มเติมแค่น็อตทอง น็อตทอง ก็ปั๊มเดิมอยู่ ยางหน้า สองร้อย นะครับ เบอร์ สองร้อย น็อตทองสวยๆครับ ตัดกับสีดำ ดูโอเคครับ คอเลตเป็นท่อแต่งนะครับผม ซื้อมาเปลี่ยนเอาเลยครับ ท่อ ท่อผ่าครับ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับ ไปก็จะสนิมกินนิดๆหน่อยๆครับ เบาะก็เป็นเบาะแต่งนะครับ อันนี้ซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ สั่งออนไลน์มาครับ แล้วผ้าสวยนุ่มนั่งสบายครับ รถจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ มา มาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าก็ทรงจะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ชุดปั๊ม ปั๊มบน มือเบรก ก็ยังไม่เปลี่ยนครับ เป็นเดิมๆอยู่ ก็ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ